สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องTISAพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีคลิปดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ แอดจะใช้ผลของเว็บลอตโต้นะคะ วันที่ 8 มกราคม 65 นี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ แอดใช้ผลรอบวันที่ 16 ถึง 28 นะคะ แอดทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แอดจะใช้ผลของเลขล่าง ก็คือ55 นะคะ รอบ 16 เนี่ย 55 บวกกันนะคะ5บวก5ก็คือเป็น 10 นะคะ นับเพิ่มไปอีก 10 11 12 เราจะเอา 1 กับ 2 นะคะ ไปรูดในรอบถัดไปนะคะ มาดูนะคะว่าเข้าไหม2เข้าบนนะคะ ต่อไป เอาผลเลขล่างของรอบ 17 นะคะ5บวก0ได้ 5 นับเพิ่มไป 6 7ได้ 6 กับ 7 นะคะนำไปรูดในรอบ 18 ก็คือ เข้าล่างนะคะ 6ต่อไปเลยค่ะ 6 กับ 2 เป็น 8 8 นับเพิ่มไป 9 10 เอา 9 กับ 0 นะคะ ไปรูดในรอบถัดไป 0 เข้าบนนะคะ ต่อไป 7 กับ 5 นะคะ รวมกันก็ได้ 12 นะคะ นับเพิ่มไป 13 14 เอา 3 กับ 4 ไปรูดในรอบถัดไปนะคะ 3 เข้าล่างนะคะ ต่อไป 3 กับ 2 รวมกันนะคะก็ได้ 5 นับเพิ่มไป 6 7 นำ 6 กับ 7 ไปรูดนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ รอบที่ 21 ไม่เข้า ต่อไปค่ะ 0 กับ 9รวมกัน 9 10 11 0 กับ 1 มาไหมรอบนี้ไม่มาค่ะ รอบนี้หลุดไปอีก เอาผลรอบที่ 23 นะคะ รอบนี้ไม่มา 8 กับ 8 16 นะคะ 17 18 เอา 7 กับ 8 ไปรูดในรอบที่ 24 7 กับ 8 เข้าเด้งนะคะ บนล่างเลย ต่อไป 6 6 7 รวมกันก็เป็น 13 นะคะ นับต่อไปก็ 14 15 เอา4กับ5ไปรูดนะคะ4เข้าบนนะคะ รอบนี้เข้า ต่อไป8กับ7เป็น15นะคะ นับไปอีก16 17เอา6กับ7ไปรูดนะคะเข้าเด้งเลยค่ะเข้าเด้งเลยตรงนี้ต่อไป8กับ7นะคะรวมกันก็15นับเพิ่มไป16 17 6กับ7ไปรูดนะคะ7เข้านะคะเข้าบน ต่อไปค่ะ0 5รวมกันได้5 6 7เอา6กับ7ไปรูดในรอบถัดไปเข้า6นะคะอันนี้แอดทำให้ ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะของรอบวันนี้ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ